แต้วโชว์ช็อตหวานแฮปปี้ก่อนวันคริสต์มาส น่ารัก เสื้อคู่ก็มาจ้ะงานนี้ เรียกได้ว่าตอนนี้หัวใจกำลัง in love หนักมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆอย่างแต้วณฐพรเตมีรักกับไฮโซประณัยพรประภา และเป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบหากันนั้น ก็ดูจะหวานแบบหนักมาก น้ำตาลยังอายเลยล่ะค่ะ แถมหลายๆคนยังเห็นแต้วในลุคเซ็กซี่แซ่บๆอีกด้วย ล่าสุดทั้งคู่ได้เผยโมเมนต์น่ารักอีกครั้งโดยหยิบเสื้อคู่คริสต์มาส Dear Santa จากแบรนด์วทานิกา มาสวมใส่โดยแต้วเขียนแคปชั่นว่า It's you พร้อมอีโมจิรูปของขวัญ ที่ดูก็รู้แล้วว่าเธอหมายถึงของขวัญวันคริสต์มาสของเธอคือคุณนั่นเอง